เปิดขึ้นหน้ามาข้างหน้าเก็บได้หรือว่าจังหวะของโซระหนึ่งศูนย์เนี่ยโอ้โห บัวเคียแค่ นาทีเดียวเท่านั้นเองครับ
ขาดทั้งฉัตรชัยเจกกลางแบ็คขวานะครับพานุพงษ์หานสุรีแบ็คซ้ายที่ติดโทษแบนพร้อมกันไปด้วย
สุนัขหนาครับดูบัวเคียมีลุ้นครับโอ้โห ลุ้นแฮตทริกครับเกมนี้สองศูนย์ไปแล้วครับ ไม่ล้ำหน้านะครับมีเวลาได้บรรจงชิปมาลูกนี้บิโซลี่แล้ว สามศูนย์เลยครับ ใช้โคนเสาเข้าไปโอ้โห ช้าโดนแย่ไม่ฟาวบอลที่เขาเสร็จให้อาจังหวะนี้สุพนัทให้มาบิโซลี่ได้เอียงแล้วครับ สี่ศูนย์ แล้วเห็นว่ามาร่วมแชร์แฮตทริกแต่ว่าคนที่ก่อนคือสุพนัทแล้วครับ จองขึ้นอาบิโซลี่เวลาได้บรรจงมาหาทางสุพนัทครับโอ้โห ห้าศูนย์ นี่ขอยิงด้วยครับขอยิงด้วย ปั่นปั่นมาให้กับโบอาเคียโดนแย่จากด้านหลัง
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นจุดโทษแล้วบัวเคียจะสังหารเพื่อลุ้นแฮตทริกหรือเปล่าด้วยแล้วธินกรนี่โดนใบเหลืองไปแล้วด้วยนะครับ
อ่า
อือหือ
พักแล้วครับเป็นเหลืองแดง ดูเท้าขวาแล้วครับว่าจะเฉียบขาดแค่ไหนอืมเฉียบขาดยิงยัดเลยครับโอ้โหให้จิรวัฒน์เนี่ยเอียง บรรจงมาให้สุพนัทตามน้ำโอ้โห โอ้โห ว่า สวยสุดๆครับ เปิดเรียดมาตรงนี้อ่าครับธนกรมีโอกาสลุ้นด้วยมีโอกาสลุ้นเนี่ยครับแปดศูนย์จนได้โอ้โห ว่า เลือกมาเสาแรก นั่นล่ะครับเก้าศูนย์จนได้แล้วแฮตทริกของสุพนัทด้วยโอ้โห
คือ ออกมาเป็นด้อยอยู่คนเดียวเลยฮะทีนี้
แล้วก็จบเกมแล้วครับ